เพราะว่าเว้าในสภาหลายเซนขอ ขอในสภาหลายเซนก็ได้รับอนุมัติงบประมาณหลายเซนค่ะบ้านเท่ากันได้ได้ทางดีหลายๆเซนเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่เฮ็ดงานให้ หน้าพวกกลางกับเฮ็ดไปอันนั้นนี่มาเนี่ยอันนี้ เออนี่ค่ะให้กำลังใจผู้เฮ็ดเวียกน้ำแล้วค่ะ ช่วงนี้ค่ะพี่น้องขาใส่รถใส่ถนนกับระมัดระวังค่ะในเขตเจ็ดของพวกเข้าอุบลราชธานีศรีเมืองใหม่โขงเจียมสิรินธรพิบูลค่ะได้รับงบประมาณหลายขนาดค่ะจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งก็เป็นภาษีพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะนำมาพัฒนานำมาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องโดยการเว้าในสภาของการนี่แหละพี่น้องสะท้อนปัญหามาเที่ยวยากไปยากการก็เว้าใน
โปรดรับไว้ในความคิดทอดเคลียอ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอ ยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจหูบอได้โปรดรับไว้ในความคิดทอดเคลียอ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอ ยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจหูบอ